เย้ วันนี้นะคะเราจะมา React Official Teaser นะคะ รักเล่นกล
อืมเอาบอกว่าเมื่อเพื่อนรักเป็นแรงบันดาลใจของ
อืม เพลงรัก
เพลงรักเพลงรักนี่คือชื่อของตัวละครในเรื่องรักเล่นกล
คุณเพลง
อ่าคุณเพลงคุณเสียงเพลงใช่ปะที่เราเคย
เสียงเพลง เออเป็นเพื่อนรักกันที่แต่งเพลงให้กัน แล้วเป็นเพลงรัก
เออ เราเคยเราเคย
เออ
react อ่ะ teaser รอบแรกไปแล้วเรื่องนี้
ใช่
อ่าสำหรับคนที่ยังไม่ยังไม่รู้จักตัวนักแสดงหรือเส้นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ดู teaser นี้ประกอบแล้วก็กลับไปดูอันเก่าที่เราเคย react ไป
ใช่
เพราะว่าละครเขาไอซีรีส์เขาเนี่ยจะมาวันที่
ไปเดือนสิงหาแล้ว สามสิบ
อ่าสามสิบสิงหานี้แล้วนะ
สามสิบสิงหา ใช่ มาเร็วมาก
เป็นผู้จัดอ่ะเป็นพี่ชอตอ่ะทุกคนน่าสนใจแล้วก็เรื่องก็น่าสนใจ
อืม ใช่เป็น อ่า
อิงนิยายเนาะ
นิยายที่แยกเรื่องออกมาจากหมอวันวิวา
คนหมอวันอ่าตัวตัวละครหลักก็คือหมอวันวิวากับคุณเสียงเพลงซึ่งเป็นเพื่อนรักที่อยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้แล้วก็คุณหมอวันเนี่ยเป็นตัวละครในเส้นเรื่องของเอ่อที่เจ้าปาน้อยเป็นคนแต่งนิยายที่เป็นที่เป็นเพื่อนกับคุณหนึ่งอ่ะเออที่เป็นเพื่อนของคุณหนึ่งใน
ใช่
Blank The Series อ่ะเออ
อืม
นั่นแหละวันนี้เราก็จะมาดู
ใช่
teaser อีกเพราะว่าเขาปล่อยมาแล้ว
ใช่ค่ะ
เขาปล่อยให้เราแบบรู้เรื่องเพิ่มขึ้นแล้ว
เฮ้
จะเป็นยังไง
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยโอเค
คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นคนที่ย้อนแย้งมากนะ คุณบอกว่าถ้าเขาจะคบกับผู้ชายสักคน
อ่าอันนี้หมอวันเนาะ
เอกก็ดูน่าสนใจดี แต่พอเขากับเอกได้ทำความรู้จักกันขึ้นมาจริงๆ คุณกลับหึง
อันนี้คุณเสียงเพลงที่หน้าออกฝรั่งฝรั่งหน่อย
วัน พูดอะไรอ่ะ คุณหึงเขา คุณหึงเขาไงคุณเพลง
อืม
ไม่ไม่ลองดูเขาจะ
อันนี้เป็น
ได้ไหม
เดี๋ยวนะคุณนะ
ตอนไหน
ไม่กล้าพูดไป
ทุกคนเขามีเพลงประกอบซีรีส์ที่เพราะมาก
ใช
ไม่ไม่เคย่แต่งเพลงเกี่ยวกับเพื่อนมาก่อนเลย ก็ไม่เห็นยากเลย
อืม
รู้สึกแบบไหนก็แต่งออกมาแบบนั้น
ใครเป็นคนแต่งเพลงคุณเสียงเพลงปะน่า
นะตัวนะ
ใช่
จะเป็นคนที่ชอบร้องเพลงไหมอ่าสามสิบสิงหานี้ทางอุ้ยช่องวันเหรอ
อืม ทุกวันศุกร์
อ๋อสี่ทุ่มสิบห้าช่องวันเนาะเป็นตอนแรกแล้วก็ดูทาง YouTube ได้ที่เนี่ย
ใช่
Chance อะไรสองห้าหกหนึ่ง
อืม
นั่นแหละ
โอเค จบแล้ว
จหรอไวจังเลย
จากที่ดูเมื่อกี้
น่าติดตามอยู่นะสำหรับพี่อ่ะ
เหมือนได้รู้อะไรมากขึ้น นิดนึงในช่วงแรกที่แบบว่า
อ่า พี่ องค์ประกอบแรกเลยพี่อยากจะคือมันทำให้น่าติดตามหนึ่งคือตัวนักแสดงมีความแบบสวยสำหรับพี่นะพี่มองเข้าไปปุ๊บเคมีมันเป็นพระนางอะแล้วก็ เออเป็นเป็นเหมือนมันไม่ใช่แบบเป็นนักเรียนในช่วงชีวิตทั้งหมดอ่ะมันอาจจะเป็นแบบว่า
ใช่
ชุดนักเรียนเมื่อกี้อาจจะเป็นช่วงหนึ่งในการเล่าเรื่องของเขาในการเติบโตเพราะว่าเขาอยู่บ้านหลังเดียวกัน อยู่บ้านหลังเดียวกันโดยที่ ตัวละครหมอวันอะตอนแรกอะยังไม่ได้สอบติดหมอใช่ปะเออคุณวันอะ เป็นลูกของ คนคนใช้หรอ อ๋อในบ้านของคุณเพลงนั่นเอง นั่นแหละเขาก็เติบโตมาด้วยกันค่อนข้างที่สนิทนะเมื่อกี้ยังมีความแบบว่าเอ้ยทำไมถึงได้มานอนห้องเดียวกันเนาะอยากรู้จังเลย อยากดูแล้วอะ
อืม
แล้วเขาเขารู้สึกว่าเขาพูดถึงเรื่องว่าคุณหึงคุณเพลงหึงวันอะไรอย่างเงี้ย เออเพราะว่ามันมีตอนอันนี้มันมีเรื่องแบบว่า เขาทดสอบระบบการรู้ใจตัวเองอยู่ ก็ยังไม่รู้ปรมเท่าไหร่เนาะ เอ้ยจะพูดอะไร
เอาก็รอให้พี่พูดจบก่อนไง ก็พูดไปเลยให้จบแล้วหนูก็จะพูดต่อ
ตัวพี่ก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยอยากดูอยากน่าติดตามเพราะว่า เสียงพูดของตัวละครเนี่ยมันทำมันรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรอย่างงี้แค่เออเสียงเขาเพราะเวลาแบบว่าพูดกันเนี่ยมันรู้สึกแบบเข้าปากอะ
อืมเสียงเขาเพราะ
เข้าปากตัวละครอะมันไม่ใช่ท่องไม่ใช่อะไรอะแต่มันรู้สึกแบบเป็นธรรมชาติเพราะว่านักแสดงค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ในแสดงแต่ยังไม่มีการแบบเคยเล่นเป็นตัวหลักมาก่อน
อืม
เขาเพิ่งมาโคจรแต่ เออ
แล้วเป็นตัวหลักที่เป็น จี แอลด้วย
เออมันจี แอล ของน่าจะเป็นทางค่ายเรื่องแรกด้วยซ้ำนะที่เขาบอกเนาะ
อ่าใช่ อืม
ไม่พี่เขาบอกว่าเป็นเป็นเรื่องแรกที่ค่ายอะทำจริงจังจริงๆจังๆเป็นเรื่องแรกที่
เหรอ เอาแล้วเรือบุรีเหรอ
แล้วบูลลี่เป็นเพียง Club Friday เขาบอกมันเป็นเรื่องสั้นๆอืมแต่อันนี้เป็นซีรีส์ที่เขาตั้งใจทำเป็นโปรเจกต์ที่เป็นแบบเป็น
อ๋อ
อี พี หลายตอน
อืมอืมอืม
ฉายทางช่องวันด้วยนะ อ่า
ใครดูสุดก็ดูได้ดู
พี่ก็เลย
ดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube
เออช่อง YouTube เขาให้ดูฟรีใช่ปะ
แล้วก็ใน
เออ
ไอชีอี
อืม เห็นแบบว่าเออเราไปดูผ่านต่อๆมาเนี่ยเห็นในคอมเมนต์ว่าเอ้ยมันน่าติดตามอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ๆจากที่เขาเคยอ่านนิยายเงี้ยเขาบอกว่าเส้นเรื่องดี เนื้อเรื่องดี่
ใช
เราไม่น่าจะผิดหวังจากเจ้าปาน้อยเนาะอ่าเป็นนักเขียน่ที่แบบว่าอุ้ยตัวละครมีความซับซ้อนแล้วก็ทำให้เราแบบอยากติดตามอะไรเงี้ยแต่ไม่ทราบว่ามีกี่ตอนเนาะ
ใช ไม่ไม่รู้เลย
ยังไม่แน่ใจ
ใช่
เออนี่แหละพี่ก็เลยแบบว่าไม่พี่จะสรุปว่าพี่ก็เลยในส่วนตัวพี่พี่ก็เลยอยากดูเพราะว่าตัวนักแสดงเองเสียงพูดเป็นธรรมชาติแล้วก็ บวกกับไปเจออ่าคอมเมนต์ว่าอุ้ยชื่อเรื่องดีอะไรเงี้ยพี่ก็เลยแบบอุ้ยเป็นเรื่องหนึ่งนะที่น่าสนใจ เนาะโอเคจบแล้ว
ที่พูดไปเมื่อกี้ว่าโอพอเข้าใจใน ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้นิดนึงประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ละกันที่ดูเมื่อกี้ตอนต้นก็คือใส่ชุดนักเรียนใช่ไหมแล้วมาบอกว่าหมอวันเนี่ย
อืม
คุณวันวันเออ วันที่มาเนี่ย มา พูดกับคุณเพลงว่าเออเนี่ยเห็นบอกว่าให้ เนี่ยคุณเอกก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราจะทำความรู้จักกับคุณเอกทำไมคุณเพลงถึงหึง
อืม
นี่คิดว่าคุณเพลงอ่ะชอบวันวิวา
อืม
แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ชอบแต่ไม่รู้ว่าในใจตัวเองว่าชอบแบบไหนแต่ทีเนี้ยพอ
อืม เพราะว่ามันอยู่ในช่วงวัยนักเรียนปะตอนที่เขาพูดกันเมื่อกี้
อืม มันเป็น feel แบบว่าฉันไม่รู้ว่าฉันชอบผู้หญิงอ่ะเข้าใจไหม
เพราะเพราะเขาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กไง
เหมือน feel ไม่รู้ว่าตัวเองชอบผู้หญิงเออแล้วไม่รู้ว่าชอบหมอวันอะไรอย่างงี้อาจจะคิดแค่ว่าเออก็ก็แค่รู้สึกดีเฉยๆอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแล้วก็ไปแบบเออไปบอกให้เขาแบบนี่คนนี้ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยให้มีแฟนซีมีแฟนก่อนเราสิอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบพอทำจริงๆอะกลายเป็นว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราห่วงเขาจังเลยเราหึงอะไรเงี้ย
อืม อันนี้คืออันนี้อ่าเราอ่ะต้องกลับไปดู teaser แรกอ่ะมันจะได้เข้าใจ
ใช
เนี่ยอั่นนี้พูดต่อมาจาก อี พี แล้วเพราะเมื่อเมื่อกี้มันก็ไม่ได้นานอะไรเนาะ
อืม
แต่อยากให้พี่อ่าเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่สนใจอ่ะเข้าไปดูอันก่อนแล้วก็จะเข้ามาวิเคราะห์ตามจาก อี พี เมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่จาก trailer เมื่อกี้อ่ะมันจะเข้าใจมากขึ้นว่าเขาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กมันก็เลยวิเคราะห์ได้
ใช่ แล้ว หมอวันอะคิดว่าก็ชอบเหมือนกันแล้วชอบแบบเปิดเผยด้วย
ต่างคนต่างไม่เผยความรู้สึกอ่ะ
ชอบแบบชัดเจน ชอบแบบชัดเจนเลยอะแต่ว่าก็นั่นแหละคุณเพลงอะไม่น่าจะชอบแหละแต่ไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้เรียกว่าอะไรอะไรประมาณนี้แล้วหมอวันก็เลยทำให้คุณเพลงอะชัดเจนในความรู้สึกประมาณนี้ไหมแบบว่าคุณเพลงอะชอบวันนะทำไมไม่แสดงออกมาให้ชัดเจนอะไรเงี้ยวันก็ชอบคุณเพลงอะไรประมาณนี้
คือ ชะอ่ะพี่คิดว่าปมที่ไม่กล้าพูดออกไปก็อาจหนึ่งคือด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันแต่เด็กอะบางทีอะรู้สึกว่าเฮ้ยแกบางทีเราพูดไปอะเขาไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เราแบบสารภาพรักอะมันก็จะโดนแบบปฏิเสธแล้วมันก็มันเลิกมันเลิกเป็นเพื่อนกันไม่ค่อยได้เพราะว่าหนึ่งอะเขาคือโตมากับเด็กแต่เด็กอะซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าการเป็นแฟนกันมาเจอ
เออมันมัน อืม
อะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบความสัมพันธ์หาย
เออก็ใช่
หนึ่งหนึ่งก็คือต่างคนต่างคิดเหมือนกัน ไม่น่าจะมีความที่คล้ายๆกันในความที่ไม่กล้าพูดแล้วมองตาน่ะรู้อยู่ว่ารักแต่ว่าไม่กล้าพูดคำว่าอันนี้ออกไป
เออก็ถือว่ารักเล่นกล่ไง
ชอบนะห วงนะอะไรอย่างเงี้ยมันเล่นกลไง
เออมันมันเล่นกลแบบเอ้ยจะยังไงดีอะไรเงี้ย
มันเล่นมัน มันมีแบบความชอบกลอยู่ว่าแบบเฮ้ย
เออ จะจะ
จะบอกตอนไหนวะ
เออจะบอกดีไหมอะไรเงี้ย
แล้วมันมีแล้วแล้วที่มันบอกไม่ได้ก็เพราะหนึ่งมันมีตัวละครบุคคลที่สามที่สี่อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาในชีวิตของสองคนนี้เป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันมีคำว่ารักคำว่าชอบอะเต็มไปหมดแต่มันไม่กล้าที่จะพูดออกมาหรือเปล่า
อืม เพราะรู้สึกเออมันไม่กล้าในเนื้อเพลงเมื่อกี้ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยลองไปฟังดูนะทุกคนมัน
เออ เพลงเพราะมากแต่ว่าเรายังไม่
แล้วรู้สึกว่านักแสดงจะเป็นคนร้องเองด้วยนะสองคนเนี่ย
ใช่เขาร้องเองเรา
อืม คนที่หน้าฝรั่งฝรั่งอ่ะออกลูกครึ่งหน่อยเขาชื่อซอนญ่าแล้วก็แสดงเป็นคุณเพลงเนาะถ้าใครยังแบบว่าไม่รู้รู้สึกว่าจะแต่งเพลงปะเหมือนรู้สึกว่าแต่งเพลงอะไรพูดถึงเรื่องเพลงนะ
อืม เออก็เสียงเพลงชอบชอบเพลงไงก็ชอบ
อ่าอีกอีกคนอีกคนหนึ่งเป็นหมีอ
เล่นดนตร ชอบแต่งเพลงอะไรอย่างนี้
อ่าอีกอีกคนหนึ่งสอบหมอได้ปะ
อืม
ก็เลยเป็นหมอวันที่มาของคำว่าหมอวันอ่า
อืม
แต่เขาน่าจะพูดในช่วงชีวิตของตั้งแต่เด็กจนมาถึงเนี่ย
อืม แล้ว
ในในเรื่องนี้นะ
นั่นแหละก็คิดว่าน่าจะคลุมเครือกับคำว่ารักกันคำว่าชอบกันเนี่ยตั้งแต่สมัยเออสมัยเรียนอะไรเงี้ยแล้วเพิ่งมาสารภาพกันในตอนโตตอนที่ตัวเองมีเออทำงานแล้วอ่ะ
แต่พูดไม่ได้ คิดว่าเออแบบประสบความสำเร็จแล้วเพราะว่าเห็นใน
ใช่น่าจะเป็นประมาณนั้น
เห็นในไพลอตอันที่แล้วอ่ะเหมือนเหมือนเขาแบบประสบความสำเร็จแล้วเขาจะไม่ทิ้งคุณเพลงนะ
อืม ใช่ เออ
รู้สึกว่าคุณเพลงเจอปัญหาในชีวิตนี่แหละอืม
เขา เขาก็เพิ่งมาสารภาพรักในตอนที่เขาเติบโตแล้วอะ
อืม
ที่เขาแบบมีอะไรแล้วอะไรอย่างงี้
อืมลองลองเพื่อนๆลองกลับไปย้อนดูแล้วจะเข้าใจกว่านี้
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่าเราว่าอยากดูแล้ววันที่สามสิบสามสิบอืม
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วแล้วถ้าสมมติว่า อยากรู้ตัวละครมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้จักนักแสดงอ่ะแล้วเราก็จะแบบติดตามไปไปขุดไปอะไรตามรายการ หมายให้รู้จักนักแสดงเพิ่มขึ้นเพราะว่า
ใช่ ใช่ เรา
เขามีความน่ารักมากสำหรับพี่เขาดูสวยเขาดูแบบว่า
เราเตรียมขุดโมเมนต์แล้ว
น่ารักเนาะเห็นบอกว่าอายุเท่ากันด้วยนะเห็นในสัมภาษณ์ที่เรา react ไปแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
แบบเขาเป็นเพื่อนกันอะเออแบบ feel feel แบบเพื่อนสาวอะที่แบบว่าเอ้ยเขินๆต๊อๆอะไรอย่างงี้เนาะเพิ่งมาเล่นด้วยกันเนาะ
อืม อืม
มันจะมีความแบบว่า อุ้ยแต่ในละครเมื่อกี้เขาดูเข้ากันนะสำหรับพี่อะ
ใช่
มันดูไม่ใช่เพื่อนสาวขนาดนั้นมันดูแบบว่า เอ้ย
พี่
มันมีเคมีอ่ะทุกคนมันจะพูดไม่ได้เคมีก็คือมองไปปุ๊บเราแบบ
สวยทั้งสอง
ไม่ได้อยู่อะไรอย่างนี้เออลองไปหาติดตามดูนะ
อืม <laughs>
<laughs> ทางช่องก็ได้ทางทางช่องของของ
อืม
เอ่อ
ใช่
ทางค่ายอ่ะ
แล้วก็เป็น Instagram ของทั้งสองคน ด้วย
อืม
มีอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะ แปะไว้ให้หลัง
ลองอ่าลองแปะขึ้นมาดู
หลังคลิปนี้นะคะ
ก่อนซีรีส์ on เนาะจะได้รู้จักตัวนักแสดง
ใช่ ค่ะ
โอเควันนี้นะคะเราก็สรุปเพียงเท่านี้เนาะ เราพอพอฉายไปพอฉายแล้วเราก็จะมาลอง react ให้ดู
ส่วนเพลงประกอบซีรีส์เราก็มี plan ที่จะ reaction ก็
<laughs>
อาจจะไม่ได้ลงในในนี้เนาะแต่อาจจะไปลงในช่องทางอ่าต่อต่อเออของเราก็ฝากติดตามกันได้นะคะ
อืม
My Girlfriend Official ค่ะ
หรือไปดูเต็มได้ที่ทางค่ายเวลาเขาลงอ่ะตอนนี้น่าจะยังไม่ปล่อยเต็ม
ใช่ น่าจะน่าจะยังไม่ปล่อย
มีมีมีแค่แบบบางช่วงบางตอนเท่านั้นที่อยู่ในซีรีส์
ใช่
แต่เพราะเพียงเพราะพี่ชอบ
นี่ไงช่วงท้ายเขาเปิดคลอ
เออเขาเปิดคลอในตรงเนี้ย
ตอน อืม
ลองไปดูตรงที่เราแปะต้นฉบับ
ใช่ค่ะ
โอเควันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆตลอดที่ผ่านมานะคะได้กด subscribe แล้วก็กดไลค์ของพวกเรามาตลอด
ค่ะ
อ่า
ค่ะฝากติดตามแล้วก็เอ็นดูเราสองคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย